อันนี้แมงกะเลน
แล้วแมงกะเลนน่ะ
แมงกะเลน อันนี้เพิ่นจะไปไต่เอาเมื่อคืนเด้ สมัยข้อยยังน้อยข้อยฮู้เลย อันนี้เพิ่นเฮ็ดอั่ว เพิ่นเอามัดติดกันนี่ อันนี้ก็ฝากจากเมืองลาวพุ้นแหละมาหื้อนี่ เดี๋ยวบางคนสิกินลองเบิ่ง ข้อยก็กินว่าข้อยเคยไปไต่เด้ ทวนรั่วไปไต่ แมงอันนี้มันจิออกเมื่อคืน
ของดีเมืองลาวเด้เนี่ย แมงจัก
มันจะอยู่แคมน้ำของ
อยู่ตามโคนหินโคนเนี่ย
อ๋อ
จักจั่นยักษ์นะอันนี้นะ ถ้าเป็นจักจั่นแท้ก็ตัวน้อย
แมงล่ะ กินแมงเป็นด้วงล่ะ กินด้วงกินแมง
แก้วโทรหาขันแล้วแก้ว
เขาจะตำหอม ตำจะไคร้ใส่ ตำหอมข้าวหอมแดงจะไคร้ใส่ แล้วก็ตำตัวของมันใส่นำ
อ๋อ
ได้ละ ได้ละ
นี่เป็นหน่อปลา
เครื่องในมันนี่ ตำผักบั่ว ตำ
จะไคร้
สิงไค ผักบั่ว ผักเทียม สิงไค เฮ็ดคือแอบปลา แล้วก็ตำโตมันใส่แด่ ซั้นมันจิบ่มีซี้น เพราะแมงอันนี้มันก้นลงนี่ ตำยัดนี่แล้วก็เอามามัดติดกันเป็น เนี่ย
รถจอดก่อนคุณ แก้ว แก้ว แกมารถจอดบ้านนั่นเนาะ
บ่ได้กินเฮิงแล้ว แมงกะเลนมัดทอดกัน
ซิมแม่เจ้าไทย
จักจั่นยักษ์เนี่ย
ซิมแม่ ป้าบอกสิซิมเด้อ
มา ค่อยแกะกิน
แมงกะเลนก็เป็นด้วงแหละ แต่มันโตแล้ว
แมงจักจั่นนั่นแหละ
อ้าว คนละคลิปกา
อยู่ปักแฮะ แซ่บ
แซ่บหอมอยู่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดแซ่บดี งามเด้อค่อยว่า
เป็นแมงเนี่ย
เป็นคู่กัน
เป็นคู่
แต่ถ้าแมงจั่วที่เขาว่าแมงจั่ว แมงจั่วหั่นน่ะ มันจะสีดำแล้วตัวแข็ง อันนี้แมงเลนนี่มันจะสีแดง
ก้นสั้นเนาะ